สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมอ่าเข้าสู่ช่องมุตาพาเพลินนะจ๊ะ ฮะ อ๋ออัน อันกระสร้างอันนั้นเนาะนะครับผมวันนี้เราจะทำอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นแก้วมังกรนะครับ ขอรับครับผมอัน อัน ไก่ยังว่าอยู่นี่ละทางพุ่นกับเปิดเพลงนะครับผมตอนนี้นะครับ เอาเปิดดังๆนะเปิดดังๆนะขอเสียงนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะปลูกต้นแก้วมังกรเนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปเอาไม้นะครับผมพี่ด้านบอกว่าไปเอาไม้อันตัวนั้นไม้เป็นเสามันนะครับเดี๋ยวจะลงไปเอา อยู่ทางใต้พุ่นละนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปแต่ว่าอันตอนย่างผ่านเพื่อนเนี่ยต้อง ต้องต้องใส่เสียงเพลงเอาเนาะนะครับ <laughs> เพราะว่าเราต้องตัดเสียงออกตรงนั้นเนาะนะครับเพื่อนเปิดเพลงอยู่นะครับเดี๋ยวตีลิขสิทธิ์นะครับไปก่อนเด้อพี่น้อง
เราก็กำลังเดินทางนะคะจะลงไปเอาไม้นะคะ มาเพื่อทำเสานะคะ ให้แก้วมังกรนะคะเพราะว่าแก้วมังกรพันธุ์นี้อร่อยนะคะ พา เอฟ ซี ชม ชมบรรยากาศของ สวนยางนี่นะคะ เนาะนะคะ
ป้าสิพาไปเบิ่งมองปล่อยปลาจระเข้ ไป
ไปใช่ ไป เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปดู มีอาหารเกลือไหมอ๋อมีอาหารให้มันไหมนะคะ เราจะไปดู โอ้ยนะคะอันนี้อันนี้อันนี้นี่คือหนองที่มุกตามาเล่น
ตอนนี้มาเล่นไม่ได้แล้ว
อ่ะ โอ้ย
ตายวันนี้คนได้คลิปบ่ได้วะ
บอกว่าเปิดตรงนี้ถ่ายได้อยู่ถ้าไปเปิดอยู่ทางแถวบ้านเขียวก็จบแล้ว
เจ้านายเราไปหาโซนเราก็ถึงบุญ
อืม โอ้กระโปรงอย่างหมาขามา เอานี่ที่ไปเนี่ยที่เล่าเนี่ย
อืม
เอาแล้วเถียงมาสิ
เที่ยงเรา
เอาพี่เห็นมีคนอยู่อยู่
เรื่อยแล้วมันเดี๋ยวมา
มีหัวคาตัวเนี่ย อุ้ยมีนอคานำตัวเนี่ย
บ่อนี่เราแข่งลงบ่อนี่ เพราะว่าป่าจะมันต้องลงน้ำลึกอยู่แล้ว
เบื่อ มีหัวปีวะเดียว ดูสิ
ก็คือไปไว้แล้วก็ไป
อู้ตะไคร่นะ
ไปอยากกินกันมา
มีกระเทียม
เอาจริงๆนะ
ตะไคร่เออ ขิงข่าตะไคร่ผู้หลายค่ะ โอ้ ดีค่ะ
ปลาข้างหลังนี่ก็แม่น บ่ได้คือสระนี่เด้
อืม โอ้โหนะคะ
ก็ได้ถามเราบ่มีเก็บ
ฮะ
มีปลาทางหลังนี่กับแม่น
ด้านหลังนี้ใช่หมดเลยป่ะ หืม ตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับเลี้ยงปลาจระเม็ดนะ
อ่า อ่าที่ว่าปลาจระเข้เราจะเอามาปล่อยที่สระ
อ่า
ตรงนี้นะครับผม เอฟ ซี เนาะ
อ่า
นะครับเพราะว่าสระตรงนี้มันลึกนะครับมันลึกแล้วมันก็
อ่า อยู่หอน้ำแรง
แมนมันอยู่หอยยามแล้งแล้วมันก็อัน ไอป่าบ่ออก
อ่า ใช่
ครับผม ตรงนี้ปลาจะไม่ออกนะครับ
โอ้
อ่าถ้าเราจะมาจับกินแล้วก็ ค่อยมา
ค่ะ รู้แล้วนะคะตะไคร้ที่นี่เยอะมากค่ะนะคะ เราหักไปกินตามขาของขาดีไหมคุณอ่ะ เอาก็น่าเอาเอา เพิ่งได้ลงมานะคะแต่ก่อนดีๆก็ลงมานะคะนี่ก็เป็นส่วนของคุณทานนะคะคุณทานคุณเตี้ยเนาะ แม่นเบิร์ดขานะคะ
ก็คือ ยังบ่ทันพามาเบิง
ค่ะ
เพราะว่า อ่าที่แรกหาว่าสิเอาปลามาลงก่อน
อ่า
อ่ามาพา เอฟ ซี มาพร้อมปลา แต่ว่า มื้อนี้ได้ ว่าสิเอาอันไม้ไปปลูกแก้วมังกร
อืม
ก็เลยพาลงมาเบิงกันเลยนะครับผมว่าอ่าบ่ออีกบ่อหนึ่งที่เราจะเลี้ยงปลาจระเข้ก็คือตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม โอเค ไป เดินอ้อมสระเลย เพราะว่าสำหรับ พื้นที่ตรงขอบสระนะคะเดินได้ค่ะ ตะไคร้อย่างกระยาคานะคะแต่ไม่ใช่นะเป็นตะไคร้นะ
อ่าที่ตรงนี้จะเป็นที่หลังบ้านเราเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นสระ
ด้านด้านด้านหน้ามันก็จะมีไร่นาเป็นไร่นาเลยเนาะ
อ่ะ งาน
ไร่นานะสิบ่
เออ ถูกต้อง อุ้ย อันนี้คือเจ้าของสวนเนาะเปิดเพลงนะคะถ้าเป็นคนอื่นก็จะอยากจะด่าแล้วนะคะ <laughs> มันเปิดนะพวกก็มาปลูกผักคาเหรอ บอกเข้าใจ มันจะครบเลยนะมีผักคาเนี่ย เก่งแล้วไหม
ที่พูดไป ได้ไหมเฮ้ยยัง
ยัง
บกอกหรือไข่นกกระทา
โอ้มะกอก นั่นบ่
อ่าตัว กอก
เนาะ โอ้
อันนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับผม เอฟ ซี
อ่า ข้างๆก็จะเป็นไร่อ้อยนะคะ เนี่ย
เฮ้ยมันไข่เหรอเนี่ยฮะลูกเห็ดเนี่ยฮะ
อืม
มันอะไรวะเนี่ยเห็ดเหรอ เห็ดใต้เบียร์
อืมแม่น ก็นี่ค่ะนี่ก็คือทุ่งนาที่อยู่หลังบ้านเรานะคะ เอฟ ซี เด้อนะคะ เรา
พวกนี้มีของเลยนะ มีพ่นเลย
ของอะไรคะ
ตรงนี้เป็นถูกเทียนอย่างนี้นะ
อ่า นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน ของสระนะคะสระที่อยู่หลังบ้านข้างบ้านเราเนาะตรงนั้นเนาะ
อ่า
นั่นก็บ้านเราพักเราอยู่ตรงนู้นนะคะ อ่า
อันนี้จะเป็นโซนด้านหลัง
ไป
อ่าที่เรา ยังไม่เคยพา เอฟ ซี มาเนาะ
ค่ะ
นะครับวันนี้เดี๋ยวไปไปเอาไม้ไปปลูกแก้วมังกร
ข้ามได้ไหมเนี่ย
ได้
เออได้อยู่ กล้วยนะคะ สำหรับใครหรือว่าเรานะคะต้องการทำเมนูห่อหมกนะคะ ห่อหมกหวกนะคะมาเอาได้
พอพวกเอาไปฝากป้าเนี่ยวะ
อืม อุ้ยหน่อไม้
ท่าน ท่านท่านบอไปฝากป้าหามหามมาเอา
อืม
แล้วพ่อพวกเอาไปฝากป้า
หน่อไม้นะคะอยากรู้อยากทราบอยากบอกเลยว่าที่ดินตรงนี้นะคะอุดมสมบูรณ์นะคะ เอฟ ซี ปลูกอะไรก็สวย
อันนี้มีบักถั่วนำด้วยนะครับผม
อ่า กินกับเมี่ยงเนี่ยบักทั่วนี่แหละนี่แหละใบบักทั่วอะไรดีถูกต้อง
อันนี้บักถั่วนะครับผม
อืม
เพิ่นเอิ้นภาษากลางเอิ้นจังไดมะถั่วจังซี่บ่
อ่ามาถั่ว ถั่วนี่แหละโอ้ยดีๆอันนี้ก็เป็นขาขาป่านะคะไม่ใช่ขาบ้านนะขาบ้านจะจะจะอยู่ที่คูสระข้างบ้านเรานี่เป็นขาป่านะคะ
อันนี้มันจะเป็นเห็ดหวาน
ใช่ค่ะ เนี่ยทุ่งนานี้นะคะมันบอกว่ามันมีปูเยอะนะคะ ปูหน้าหลายเพื่อนว่าหน้าอันทุ่งให้หน้าสามสี่ให้เนี่ย หัวน่ะเข้ากับดนตรีเลยค่ะนอนนี่ <laughs> ดีใจร้ายนะเขาก็ดนตรีเลยเอ้ย
ไปกลับบ้าน
ปานมาหาก็เคยเห็นกันเนาะ พอแล้วนอนนี่อย่ากระโดดใส่แม่
เออ
อืม ไปไปโอ๊ย คน คลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ